เอานึกถึงพระพระพุทธองค์นะในใจแล้วก็แล้วก็ แล้วก็แล้วก็กล่าวคำ บูชาพระพุทธเจ้าพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสะเดวกังสมาระกังสะพรหมกัง สาสมานาพรหมนิงปะชังสะเดวมนุสังสยังอภิญญา สัจฉิกัตตวาปเวเดสี โยธัมมังเดเสสีอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สาทังสัพพยัญชนะเกวลาปริปุณังปริสุทธัง พรหมจาริยังปกาเสสีตะมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตะมหังภควันตังศิรสานามามิ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันดิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิ ตะมหังธัมมังอภิปูชยามิ ตะมหังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาดิดังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชรีกรณโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ ท่านธัมมยังรัตนตยปนามาคทายโยเจวะสังเวควัตถุปริกิตนาปาทัญจา พนมาเส บุตโธสุสุโธกรุณามหันนโว จันตสุธัมภรยานโรจโน โลกัสสะปาปูปะกิเลสคาตโก วันดามิบุตทังอหามาดเรนตัง ธัมโมปดีโปวิยตัสสะสัตถุโน โยมาคะปะกามาตาเพนะพินนโก โลกุตโรโยจตถาถาดีปโน วันดามิบุต อาหามาดเรนตัง สังโฆสุเขตาพยาติเขตสัญญิโต โยดิทวสันโตสุขตานุโบทโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันดามิสังฆังอาหามาดเรนตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วันไดยาตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัตตวา มาหุนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเดสิโตนิจจานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโบทคามีสุขตปเวดิโต มายันตังธัมมังสุตวังเอวังชนามา ชาติปิดุขาชราปิดุขามารณัมปิดุขัง โสกปริเดวะดุขาโดมานะสุปายาสาปิดุขาอปิเยหิสัมปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโค ยามปิชังนาลพันติตัมปิดุขัง สังคิเตนะปัญจุปาดานขันธาดุขาเสยยาติดังรูปูปาดานขันโท เวทานุปาดานขันโท สัญญูปาดานขันโท สังขารุปาดานขันโท ดานาคันโท เยสังปริญญายาทาลามาโนโสภังควาเอวังบาหุลังสาวะเกวิเนติ เอวังภาคาจปานัสสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนี ปาหุราปวัฏฐติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา สัพเบสังขาราอนิจจา สัพเบธัมมาอนัตตาติ เตมะยังโอนตินามหาชาติยาชรามรเนนะ ปริเดเวหิดุเขหิโดมนัสเสหิอุปายาเสหิดุโคตินนาดุขาปาเรตาอเปวะนามีมัสสะเกวาลัสสะทุขันขันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติจิราปารินิพุตัมปิตังภควันตังอุดิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังบปาทิตา ตาสมิงภควันติพระมจาริยังจารามาภิกขุนังสิกขาสาชีวาสมาปันนาตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวาลัสสะทุขันขันทัสสะอันตกิริยายาสังวาตาตู อ่าเปิดไปหน้ายี่สิบเอ็ดนะ บบูชารอยพระพระพุทธบาทนะ เราไม่ได้ไปกราบพระพุทธบาทในที่ต่างๆเราก็ กราบที่นี่แหละเราก็นึกถึงเอานะ ตั้งแต่อยู่ศรีลังกาอยู่ที่อินเดีย อยู่ที่สัจจคีรีอยู่ที่สระบุรี หรือชลบุรีนะ วันทามิพุทธังภวปารตินัง ข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธเจ้า ผู้ข้ามพ้นฝั่งแห่งภพ ติโลกาเกตุงติภเวกนาทังผู้เป็นธงชัยแห่งไตรโลกผู้เป็นนาถาอันเอกของไตรภพ โยโลกาเสโทสะกลังกิเลสังเจตวานาโพเทสีชานังอนันตัง ในโลกตัดกิเลสทั้งสิ้นได้แล้วช่วยปลุกชนหาที่สุดมิได้ให้ตื่นให้ตรัสรู้มรรคผลและนิพพานยังนัมมดายานาทิยาภูริเนจติเร รอยพระบาทใด อันพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้บนหาดทรายแทบฝั่งแม่น้ำนัมมทา ยังสัจจะพันธคิลิเกสุมนาจละเค รอยพระบาทใด อันพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้บนภูเขาสัจจพันธ์และเหนือยอดภูเขาสุมนายังตัถาโยนกาปุเรมุนิโนจปาทัง ตังปาทวรัชนามหังศิรสานามามิ รอยพระบาทใด
อันพระพุทธ
องค์ได้ทรงแสดงไว้ในเมืองโยนกข้าพเจ้าขอนมัสการพระบาทและรอยพระบาทนั้นๆของพระมุนีเจ้าด้วยเสียงกล้าวสุวรรณมาลิเกสุวรรณบัพพเต สุมาณกูเตโยนกาปุเรนัมมทายนะทิยา ปัญจปาทวรังทานังอหังวันทามิทุระโต
ข้าพเจ้าขอนมัส
การสถานที่มีรอยพระบาทห้าสถานแต่ที่ไกลคือที่ภูเขาสุวรรณมาลิกหนึ่งที่ภูเขาสุวรรณบรรพตหนึ่งที่ยอดภูเขาสุมนะหนึ่งที่โยนกะปุรีหนึ่งที่แม่น้ำนัมมทาหนึ่ง อิเจวะมันจันตนะมัสสเนยัง นะมัสสมาโนรัตนตยังยัง ข้าพเจ้าขอนมัสการอยู่ซึ่งพระรัตนตรัยใด อันบุคคลควรไหว้โดยส่วนยิ่งอย่างนี้ด้วยประการฉนี้บุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถังได้แล้วซึ่งกองบุญอันไพบูลย์ตัสสานุภาเวนะหันตันตรายโย ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นจงกำจัดภัยอันตรายเสียทีเถิด อามันตินิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนท่านทั้งหลาย ทยามิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราขอให้ท่านทั้งหลายทราบไว้ว่าขยะวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปาเดทา ขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อิติด้วยประการฉนี้แล ชราธิธัมโมหิชราทิงอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ภยาธิธัมโมหิภยาทิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ โมมิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้หน้ายี่สิบสามนะสองสาม สัมเบหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนีเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกัมมบันโทเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์
กัมมปฏิสารโน
เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิจากทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาปาปะกังวาดีหรือชั่วตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะต้องเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตบังเราทั้งหลายควรพิจารณาทุกวันทุกวันเถิดอุปนิยติโลโก โลกคือหมู่สัตว์อันชราต้อนไปอยู่ อัตถุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืน อะตาโนโลโก โลกไม่มีผู้ต่อต้านอนาพิสโลไม่มีผู้เป็นยิ่งใหญ่อัสสโกโลโกโลกไม่มีสิ่งเป็นของของตน สับบังปะหายาคมะนิยัง จำจะต้องละทิ้งสิ่งทั้งสิ้นแล้วต้องไป อุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่ อติโตเป็นผู้ยังไม่อิ่มไม่เบื่อตัณหาดาโส จึงต้องเป็นทาสแห่งตัณหา ภาราหาเวปัญจขันธา เป็นภาระจริงๆ ภาราหาโรจะปุคะโลแต่บุคคลก็ยังยึดถือภาระไว้ ภาระดานังดุขังโลเก แท้จริงการยึดถือภาระในโลกเป็นความทุกข์ ภาระนิเคปนังสุขังขันปล่อยวางภาระอย่างหนักได้แล้วอัญญังภารังอนาริยาไม่ยึดถือซึ่งภาระอย่างอื่นไว้สมูลังตัณหังอภุยหาเป็นผู้รื้อถอนตัณหากับทั้งมูลรากได้แล้วนิชชาโตปรินิพพุโตติเป็นผู้หมดอยากดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์ได้แล้ว